แต่ที่ผมเห็นทางวิดีโอหรือว่าทางทีวีที่ผ่านหูผ่านตาผมไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทรงฟุตบอลของ
อืม
บี จี นะเรื่องของการร่วมเล่นยังเป็นปัญหาอยู่
อืม
นะครับบางคนแบกทีมก็อาจจะแบกมากเกินไป
ครับ
บางคนที่ต้องยอมรับว่าอาจจะเล่นไม่ทันทีมก็ยังมีปัญหาเรื่องของการปรับปรุง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าดูแล้วเนี่ยในนักบอลของ บี จี เป็นนักบอลที่มีคุณภาพเกือบทั้งนั้นเลยแต่ทำไมเนี่ยศักยภาพของการดึงผู้เล่นขึ้นมามันไม่ไม่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็ต้องเป็นโจทย์ที่ในฝ่าย
อืม อืม
ประธานสโมสรและโดยเฉพาะ โค้ช นะฮะสตาฟทั้งหมดต้องมาวิเคราะห์กันว่าทำไมดึงศักยภาพของนักเตะออกมาไม่ได้ทั้งนักเตะของ บี จี เนี่ยต้องยอมรับมีศักยภาพเยอะกฤษดากาแมนสารัตอย่างเงี้ย
คือเกรดเอหมดแล้ว
มีคุณภาพ เกรด เอ เกรด เอ หมดนะฮะแล้วก็รวมทั้งมีพี่เจยังอยู่นะครับแล้วก็ยังมีผู้เล่นที่
อืม
ขึ้นมาเป็นดาวรุ่งอย่างวาลิชูทองเงี้ย
อืม
หลายๆคนก็หรือแม้กระทั่งผู้เล่นต่างตระกูลฟันดี้
ครับ
นะฮะแล้วก็รวมทั้งผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาเงี้ยก็ดูซื้อมาก็ดูแบบเหมือนกับมีทิศทางที่ดี
ครับ
แต่ทำไมมันยังดึงศักยภาพไม่ได้อันนี้เป็นหน้าที่ของทางสตาฟ